ทุกเยอะเนี่ย ชื่อบ่อน รวมแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
ครับสวัสดี
สวัสดีอาจารย์
อาจารย์นะค
ครับลูกหลานสา
สงัดนะครับผม
ะ
ธุสาธุสวัสดีครับ
ครับวันนี้ก็เดินทางมาที่ตำหนักของอาจารย์สงัดนะครับผมก็จะมาแจ้งข่าวดีให้กับท่านผู้ชมแล้วก็
น้องนิว
FC ทางช่องเนาะนะครับพร้อมกับวันนี้ก็จะให้นะครับอาจารย์เนี่ยจะหยิบเลขธูปให้แอดมินเนี่ยไปจุดขอปู่ท่านนะครับเพราะว่าก็ ดีใจแล้วนะครับผมตอนนี้ก็คืออาจารย์เนี่ยจะไปนำองค์ย่านาคีมาไว้แล้วใช่ไหมครับอาจารย์
จ้ะนั่นแหละ
อ๋ออาจารย์จะเดินทางไปดูวันไหนครับอาจารย์
ถ้าจะไปเย็นนี้หรือบ่ายๆประมาณบ่าย 3บ่าย 4แบบประมาณนั้น
อ๋อครับ
ถ้าไม่เอามาวันนี้ก็พรุ่งนี้น่าจะให้ก็เอามาให้นะ
ครับ
วันนี้ฝนตกโดยตรงมันแฉะมันเข้ามาไม่ได้
ครับผมก็คือถ้าเอาองค์ย่ามาลงแล้วต้องทำพิธีอะไรไหมครับอาจารย์
ก็จะทำพิธีบวงสรวงทำพิธีบวงสรวงทำพิธีไหว้แต่ไม่ทำใหญ่แต่เราทำเล็กๆพอประมาณบอกยังไม่พร้อมไหว้ก่อนเข้าพรรษาเพื่อจะนำมาเพราะต้องนำมาก่อนเข้าพรรษาลูก
อืม ครับ
ถ้าไม่งั้นก็ไม่จะลังออกพรรษาแหละต้องไปนำท่านมา
ครับ ก็คือนำองค์ย่านาคีมาก่อนเข้าพรรษานะครับก็คือถ้าไม่เป็นวันนี้ก็จะอาจจะเป็นวันพรุ่งนี้
จ้า
นะครับแต่ว่าพรุ่งนี้นี่อาจจะได้ทำพิธีในวันพรุ่งนี้เลยใช่ไหมครับอาจารย์
ยังจ้ะยังจ้ะ น่าจะรออีกสักประมาณ
อ๋อ
2-3 วัน 4 วันประมาณนี้ลองเลือกวันดูฤกษ์ดูยามก่อนลูก
ครับ
ว่าจะเอาวันที่8หรือวันที่9ประมาณนั้นนะลูกประมาณนั้น
ครับ
เพื่อบวงสรวงวันนั้นก็จะขอแนวทางท่านพร้อมเลยครับจบครั้งเดียวเลย
อ๋อครับครับผม
ขอแนวทางให้กับ FC ให้กับน้องนิวเอาไปบอก FC ให้
ครับ
เพื่อใครมีดวงมีโชคมีลาภร่วมกันนี่แหละ
ครับ
ลูกศิษย์ได้ช่วยอนุโมทนามาให้ช่วย
ครับ
เอาแม่ย่ามานะประมาณนั้น
ครับผม
ก็
อ๋อ
ต้องขอบใจลูกศิษย์หลายๆเนาะที่คนที่โอนตังมาให้เนาะโอนปัจจัยเพื่อมาช่วยร่วมสมทบทุน
ครับ ครับ
สร้างนำแม่ย่ามาอยู่ตรงนี้เนาะ
ครับผมแล้วก็โมทนาสาธุบุญกับท่านผู้ชมที่ร่วมบุญมานะ
ค่ะ
จ้ะ
ครับยังไงก็ขอให้ได้กลับคืนไปร้อยเท่าพันเท่าเนาะอาจารย์เนาะ
ถูกต้องจะให้รวยรวยๆแล้วกลับคืนไปเยอะๆเดี๋ยวแม่ย่าคงจะให้แหละงวดนี้คงจะให้แน่ๆชัวร์ๆ100%
ครับผม
เลย
ครับ
ประมาณนั้น
ครับ
หรือว่าใครที่อยากจะร่วมสมทบอีกเนาะเอาองค์แม่ย่ามาก็ติดต่อได้ที่เบอร์อาจารย์ท้ายคลิปเลยนะคะ
อืม อืมครับผมแล้วก็ค่าผลหมากรากไม้ที่วันบวงสรวงเนี่ยจะต้องเตรียมมาบวงสรวงแล้วก็ไหว้ย่าท่าน
จ้ะ จ้ะถูกต้องจ้ะ
นะครับ
มีผลไม้รากไม้มีพวงมาลัยมีไข่มีอะไรประมาณนั้นหรอก
ครับผม
ตามเราเคยบวงสรวงมีน้ำผลไม้พระผลไม้เลย นะ
ครับ
ตามปกติเราเคยไหว้กัน
ครับ อย่างที่อาจารย์ได้พูดเอาไว้กับอาจารย์แม่เนาะบอกว่าถ้าเกิดว่าเครื่องเยอะนี่ปู่กับย่าท่านอาจจะให้3ตัวจริงไหมครับอาจารย์
จ้ะ ถูกต้องจ้ะเพราะว่าเครื่องไหว้เยอะวันบวงสรวงมีบายทรงบายสีท่านจะลงมาเต็ม วันเต็มองค์ของท่านที่งวดแล้วท่านเราบวงสรวงธรรมดาไม่มีบายสีเนาะ
ครับ ครับ ครับ
ท่า <coughs> นก็ลงมาแบบธรรมดา นี่คนที่ดูในคลิปก็บอกว่าทำไมแม่ย่าทำไมอาจารย์ไม่ยกมือยกมืออีกหรือแม่เกียวไม่ยกมือบอก ไม่บอกใบ้เลขนะเขาบอกว่ามันเป็นลักษณะนั้นคือเขาลงไม่เต็มเท่าไหร่คือมาไม่เต็มองค์
ครับ
เพราะเบื้องเครื่องบวงสรวงเราน้อย
อืม ครับ
และไม่มีบายสีด้วยของพวกนี้มันต้องอาศัยบายสี
ครับผม
นั่นแหละเพราะเราไม่มีบายสีเลยท่านไม่ได้ชี้มงชี้มือชี้ไม้บอกท่านมา บอกในทางจิตสัมผัสที่เราเชิญท่านมาแล้วจะคุยกันในจิตนะบทนี้
ครับ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะบางคนก็สัมผัสได้สื่อได้
ครับผม ครับผมก็คือบางคนนี่อาจมาถึงครั้งแรกก็อาจจะสัมผัสกับปู่กับย่าได้เลยแต่บางคนก็อาจจะไม่ได้
ถูกต้องจ้ะ ถูกต้องจ้ะแล้วเขาจะเปิดให้หรือไม่เปิดให้
นะครับ ครับ
ถ้าเขาต้องการให้รู้ก็สัมผัสได้เลยทันที
ครับผม แล้วก็คือวันที่จะบวงสรวงพระแม่ย่าเนี่ยกับวันที่จะบวงสรวงขอเลขก็คือเป็นการขอเลขทำไปพร้อมๆกันเลยใช่ไหมครับอาจารย์
ถูกต้องจ้ะน้องนิว
อ๋อ
มันทำครั้งเดียวเลย
ครับ
ประมาณนั้นเราไม่ต้องเสียเวลาไม่ต้องเสียเครื่องบวงสรวงเป็นรอบสองรอบนี้คือทำรอบเดียวจบไปเลยนี้
ครับ ครับแต่ว่าก็คือแต่ว่าต้องจำเป็นต้องทำก่อนเข้าพรรษาใช่ไหมครับอาจารย์
ถูกต้องเพราะเพื่อบางครั้งถ้าเข้าพรรษาแล้วท่านอาจจะไม่ให้เรานะ เพราะท่านอาจจะต้องจำศีลจำอะไรเนี่ยต้อง
อ๋อ
รอสื่อกับท่านอีกทีหนึ่งนะในช่วงเข้าพรรษาแต่นี้เลยก็อาจารย์เลยตัดสินใจว่าจะทำก่อนเข้าพรรษา
อื ม ครับ
ทำไมวันที่8กับวันที่9นั่นแหละประมาณนั้น
ครับผม ก็คือก็ถือว่าเป็นเรื่องดีอยู่ครับเพราะว่า
นั่นแหละ มันจะได้แต่ต้นๆหน่อย
ถ้า จะได้แต่ต้นๆงวด FC จะได้ไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ทัน
ก็ลูกศิษย์บางคนบอกว่าต้องบอกแต่ต้นงวดหน่อยหาลอตเตอรี่ไม่ทันเลยนั่นแหละ
แล้วก็
อื
<chuckles>
ไป
ม
ครับผม
ดูนั่นก็หมดดูนี่ก็หมด
ครับ
ก็ถือว่างวดนี้โชคดีได้เร็ว
ก็คือ เอองวดนี้ถือว่าเป็นบุญของท่านผู้ชมแล้ว
นะคะ
ถูกต้อง
นะครับ
งวดนี้ดีมากเลยจะทำให้ต้นๆใครอยากไปจับก็จับเอาเลยคนละสัก10 ใบก็แล้วกันลูกเนาะ
ครับผม10ใบ5ใบ6 ใบอย่างงี้
ค่ะ
นั่นแหละ
เนาะอาจารย์เนาะ
แล้วแต่ชอบแล้วทุนมากทุนน้อย
ครับ แต่ว่าเป็นวันไหนอันนี้เดี๋ยวรอแจ้งกันอีกที
ค่ะ
ถูกต้องนั่นแหละ
นะครับผมว่าจะเป็นวันที่
แต่กำหนดแล้วแหละประมาณ9หรือ10นี่แหละประมาณนี้ไม่ให้เกินนั้น
ครับผม
ที่ 9หรือที่10เนี่ยไม่ให้เกิน
ครับผม
8 9 พูดผิดนะ
ครับ 8 9 ประมาณนี้เนาะ
ค่ะอยู่ระหว่าง 2วันนี้เนาะ
8 9 2
เออ
ค่ะเนาะ
วันนี้8กับ 9เพราะวันที่9มันจะเป็นวันพุธอาจารย์ไม่ค่อยจะชอบวันพุธเท่าไหร่
ครับ
ค่ะ
หรือว่าจะเอาวันอังคารเนี่ย8ชัวร์ๆก็คือน่าจะ8เลยเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นี่ก็คือไม่แน่นะมันอาจจะออกไปทะเบียนรถ
อืม
คันที่เอาย่ามาไว้ก็ได้นะ
ค่ะ
เอา
อาจ
ที่เขามาส่ง
ย่ามาให้
จะถูกต้อง
เนาะ
ที่นี่ก็ได้เออ
เห็นไหมเขามีพวงมาลัยมาแล้ว
อ๋อ
ยังไม่ได้ทันแม่ย่ามาเลยพวงมาลัยมาก่อนแล้ว
<chuckles> ครับ ครับ
เอาก่อนเนาะ
ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นี่แอดมินก็อาจจะได้เข้ามาที่หามาหาปู่สงัดอีก
ค่ะ
นะครับเพื่อจะมาดูเนาะว่าทะเบียนรถคันไหนเนี่ยเป็นคนนำย่ามาส่งที่นี่
นั่นแหละนั่นแหละ ถูกต้องนั่นแหละ
นะครับแล้วก็วันนี้นะครับผมก็ไม่ได้มามือเปล่าเนาะก็จะขอให้อาจารย์สงัดน่ะหยิบเลขธูปให้หน่อย
จ้า
เดี๋ยวแอดมินเนี่ยจะเอาไปจุดขอโชคลาภ
ค่ะ
นี่
ปู่ท่านเนาะ
หยิบมาแล้วเอาตัวนี้เลยนะ
ครับ ครับผม
สุระกาโรมาเสเสรากาโรโอรากาโรสิระกาโรมาเสเสรากาโรนาคานาคะนาคังนาคานาคะนาคีอุรมสะสะระโกมาเสเสรากาโรนี่เอาให้ FC แม่นแม่นเด้อ3ตัวตรง
สา
สา
ธ
ธ
น้อง
ุ
ุนะคะ
นิวเอาไปจุดเลยลูก
ครับ
สาธุ
ครับผม อืมก็คือก็ได้วันนัดอย่างแน่นอนแล้วประมาณวันที่8วันที่9เนาะอาจารย์
ถูกต้องจ้ะนะประมาณนั้นไม่ให้เกินนั้นแล้วลูกเพราะมันใกล้เข้าพรรษาแล้ว
ครับผม ครับ
เข้าพรรษาแล้วท่านได้เข้าจำศีลแล้วจำศีลแล้วจำนานนะ
อ๋
ค่ะ
นั่นแหละประมาณนั้น
อ อืมถ้าจำศีล3เดือนเลยใช่ไหมครับอาจารย์
จ้ะบางองค์ก็3 เดือนบางองค์ก็4 เดือนประมาณนั้นบางองค์ก็จะออกมาก่อนนั้นมันก็ช่วงประมาณ มันเป็นเดือน11นะประมาณนั้นเห็นไหมที่เขามีบั้งไฟพญานาคท่านจะออกก่อนประมาณนั้น
อ๋อ อ๋อครับผม
เห็นไหมที่ทุกปีที่เราเคยเห็นเคยดูกันนะตาม
โอ้ก็ เกือบปีใหม่เลยเนาะ
นั่นแหละ
ครับนานมากเลย
ค่ะ
เกือบปีใหม่ละ3 เดือนหรือ2
อืม
เดือนครึ่งท่านจะเริ่มออกพรรษา
ครับ
จะออกมาตอนนั้นก็อาจจะไม่เต็มเต็มช่วงออกพรรษาเต็มจริงแหละประมาณนั้นลูก
ครับผมแล้วเคยมีใครมาขอปู่ท่านด้วยการจุดธูปขอมีไหมครับอาจารย์
มีก็เคยมีนั่นแหละ แล้วแต่บางช่วงท่านก็ให้นะให้เป็นเลขธูปคือมันจะมาทั้งบนล่างเลยนะ
อ๋อ
อืมค่ะ
บางคนมาจุดธูปขอนี่เคยถูกบนล่างเลยใช่ไหมครับอาจารย์
จ้ะนั่นแหละ
อ๋อ ครับ
มันเคยมีนะ
ครับ
คือเขาไปแตกเอานะลูก
อ๋อบางทีมันออกมา3ตัวแต่ว่าปู่ให้บนล่างเลยใช่ไหมครับอาจารย์
นั่นแหละประมาณนั้นลูก
อืม
เคยมีแบบนี้ก็มีนะลูกนะ
ครับ
ประมาณนั้น
ก็คือจุด
วันนี้ก็ได้โอกาสดีเนาะเป็นวันพระด้วยเนาะมาจุดธูปขอปู่
อืม
นะคะ
ก็คือแล้วแต่ปู่ท่านจะให้เนาะ
ค่ะ
จ้ะแล้วหลวงปู่ท่านจะให้ลูก บางครั้งท่านก็ให้ตรงบางครั้งให้เราไปตัดหน้าตัดหลังเอาเด้อ
ค่ะ
บอกลง
ครับ
ไว้ก่อนนะลูกนะ
ครับผมครับก็คือเลข
ประมาณนั้น เพราะพวกนี้เขาจะให้เราเป็นปริศนา
ครับ
บางครั้งส่วนมากจะมาให้ตรงเป๊ะเลยนะลูกหลานลูกศิษย์นะลูกท่านทั้งหลาย FC นะ
ครับ
ประมาณนั้นให้ไปนั่นไป ใช้วิจารณญาณเอาเองนะบางครั้ง
ค่ะ
ครับผม
จะแปลง 1เป็น0 0เป็น1อะไรประมาณนี้
อ๋อ
อืม
อะไร
ค่ะ
ครับ
ขนาดนั้น8เป็น3บ้าง7เป็น1อะไรประมาณนี้ถ้าเราท่านจะให้นะจับยากนะลูกนะทำไมนะก็
ครับผม ครับ อืม ก็ให้ท่านผู้ชมใช้ดุลพินิจเอาเนาะอาจารย์
ยากเหมือนกัน จ้ะนั่นถูกต้องลูก
นะครับ
ยกเว้นว่าท่านจะมาบอกเองนั่นท่านจะให้แบบเป๊ะๆเลยประมาณนั้น
ครับผมแต่ว่าในลักษณะที่อาจารย์แม่เตียวมาสื่อสารกับท่านเนี่ยท่านอาจจะมาให้เป็นเลขเป็นตัวๆเลย
ถูกต้องจ้ะ
อืม
ประมาณนั้น
ครับแล้วตอนที่อาจารย์ได้ปู่ท่านมาตอนแรกๆเนี่ยอาจารย์เคยฝันอะไรเกี่ยวกับปู่ท่านไหมครับ
ก็นี่คือความรู้สึกนะเป็นความสัมผัสรู้สึกว่าอาจารย์กำมีนี่ก็ที่เรามาบวงสรวงตอนนั้นคือ
ครับ
บวงสรวงเปิดสำนักครั้งแรกเนาะ
ครับ
คือก็จะมีสิ่งพวกนี้แหละคือเขา ไม่ลงมาเต็มที่เพราะว่ายังไม่มีองค์ของเขามา
ครับ
ครับนี่ที่อาจารย์เคยนิมิตเคยนั่งสวดมนต์นะ
ครับ
จะมีแต่ยังไม่ใช่พญานาคนะคล้ายๆพญานาค
อ๋อ
นั่งสวดมนต์บนกระท่อมฝั่งโน้น
ครับ
แล้วมา บางจุดมันก็โผล่มาตัวเท่านี้
โอ้
มาตรงหน้าจะเป็นนิมิตนะในนิมิต
อ๋อ
แต่นิมิตเราไม่ได้หลับนะคือนั่งลืมตาอย่างนี้แต่เห็นหรือนั่งท่องมนต์สวดมนต์สวดมนต์มันก็โผล่ขึ้นมาปุ๊บ
ครับ ครับ ครับ
ว่าเรามาทำอะไรคือเขามาทักทายเลยนี่เป็นข้อนี้อีกครั้งหนึ่งแล้ววันก่อนก็ที่สมัยน้ำท่วมนะปีเท่าไหร่ 2-3 ปีที่แล้วมั้งที่ฝนตกหนักนะ แม่มาดูสระตรงนี้เห็นคล้ายพญานาคลอยอยู่ในน้ำตอนฝนตกนะ
ครับ
อืม
ว่ายไปว่ายมาแล้วแม่ก็ดูแล้วคิดว่าเป็นอะไรนะเป็นงูใหญ่หรือเป็นอะไรก็ไม่รู้
อืมเหมือนคล้ายๆกับงูใหญ่ใช่ไหมครับ
ถูกต้องนั่นแหละประมาณนั้น
อ้อ ครับ
แต่เห็นเป็นงูเนี่ยแหละมันจะลอยอยู่แต่ไม่รู้เป็นตัวอะไรก็ใหญ่ประมาณ ท่อนขาเราน่องเราเท่าน่องประมาณ
อ๋อครับผมคล้ายๆกับงูใหญ่ที่อยู่ในน้ำ
ถูกต้องจ้ะนะมาเล่นน้ำช่วงฝนตกนะตอนนั้นฝนตกหนักด้วยนะอะไรประมาณนั้น
อืม ครับ ครับ
ก็มีหลายแบบที่เคยเห็นก็เลย อยากเอาพ่อปู่มาอยู่ตรงนี้
ครับ
นั่นแหละ
ก็คือว่ามีหลายคนอยู่ที่เคยเห็นอภินิหารที่ปู่ท่านนี่เคยแสดงให้ดูเนาะ
ถูกต้องจ้ะลูก
เห็นหลายคนเหมือนกัน
จ้ะนั่นแหละ
อืมนะครับแล้วเกี่ยวกับ อันแบบของที่ว่าทำให้การค้าดีอันการงานดีการขายดีอย่างงี้อาจารย์ยังมีอะไรอีกไหมครับนอกจากนี่แล้ว
ค้าขายดีอย่างงี้เนาะ
ก็มีอยู่แค่นี้หรอกพระอาจารย์ได้ทำอะไรมีแค่น้ำมันกับพวกสีผึ้งสาลิกาแค่นี้แหละทีนี้นี่สาลิกากุมาร
อืม ครับ
แต่กุมารคำอะไรสูงหน่อยเมื่อเช้าเขาโทรมาหนูจะเอากุมารถูกหวยนิดเดียวเองไม่ได้หรอกปู่เอ้ย
อื
<laughs> อยากได้กุมารจนบอกประมาณ
ม อ๋อ
นั่นแหละเลย นั่นก็แนะนำให้เอาน้ำมันไปก่อนนะไปเปิดที่เปิดทางไปเจิมร้านเจิมบ้านเจิมช่องห้องหอแล้วก็ปิดทองประพรมน้ำมนต์เอา ประมาณนั้นทำเป็นสิริมงคลนั่นแหละ
ครับผม อ๋อครับก็จะ
ค่ะ
แล้วจะมาจากกรุงเทพเมื่อกี้ก็มาจากสมุทรปราการเหมือนกันบอกว่าเฉียดไปเฉียดมาหวดที่แล้วบอกว่าผิดตัวเดียวรางวัลที่หนึ่ง
มี โอ
นั่นแหละ
้
อืมค่ะ
บอกว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้เนาะเฉียดลงบนเฉียดล่างเฉียดตัวเดียวผิดตัวเดียวนะลูก
ครับ
ค่ะ
นั่นแหละ
เออผิดตัวเดียวรางวัลที่หนึ่งโอ้เสียดายคักเนาะ
นั่นแหละ เขาทำอาชีพ เรียกว่าอะไรขายยางมือสองนะยางเรียกว่ายางอะไรยางเปอร์เซ็นต์เนาะ
โอ้ครับครับผม
นั่นแหละ อยู่แถวสมุทรปราการนั่นแหละ
ครับ เนาะก็ของอาจารย์จะมีสาลิกาแล้วก็เป็นสีผึ้งเนาะ
นั่นแหละแล้วก็น้ำมัน
แล้วก็เป็นเกี่ยวกับน้ำมัน
กุมารทอง
ค่ะ
ครับกุมารทองก็คือทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็คือเป็นเกี่ยวกับการงาน
การงานโชคลาภในประมาณนั้นขอโชคขอลาภเอาได้ก็กุมารทองก็มีขอนิดนึงเด้อต้องติดสินบนเขาไว้ถ้าอยากได้อะไรก็ไปขอเขาติดสินบนไว้
นะครับ ครับการงานโชคลาภ อ๋อ อ๋อกุมารนี่ยากยากสุดเลยใช่ไหมครับอาจารย์
แล้วเขาจะให้หรือไม่ให้ต้องติดสินบนเขาไว้ประมาณนั้น
อ๋อครับ
ขอเขาแล้วก็ติดสินบนนี่เด้อลูกเด้อแม่จะซื้อไข่มาให้ซื้อของเล่นมาให้แม่อยากได้โชคงวดนี้นะประมาณนี้
ครับครับผม
อยากได้งานชิ้นนี้บางคนติดต่องานบางครั้งก็ติดต่อแล้วเขาก็มาติดต่อกลับอะไรประมาณนี้
ครับ
มันมีนะติดต่อแล้วก็หายไปเลยอย่างนี้ก็มีนะ
อืม ครับผมอ๋อก็คือความหมายนี่ FC ท่านนั้นลูกศิษย์ท่านนั้นนี่อยากได้กุมารไปเลี้ยงใช่ไหมครับอาจารย์
ถูกต้องจ้ะ
อ๋อเนี่ยครับผมเห็นอยู่เลยนะกุมารอยู่ข้างๆ <chuckles>
นั่นแหละประมาณยิ้มข้างๆดู
ค่ะ
อืม
น่ารักจัง
ครับ เนาะยังไงก็ฝากท่านผู้ชมติดตามต่อไปด้วยนะครับเดี๋ยวแอดมินจะมาถ่ายให้ดูเนาะว่าตอนเอาหญ้ามาลงเนี่ยรถคันไหนเป็นคนเอามาส่งเนาะ
ค่ะ
ต้อง
แล้วก็
ทะเบียน
นั่นแหละ
จะดูป้ายทะเบียนกัน
รถเนาะ
ถูกต้อง
ค่ะ
เออ
ลูกนั่นแหละ
นะครับ
เป็นแนวทาง
ไปเดี๋ยวพาท่านผู้ชมเนี่ยไปจุดเลขธูปขอปู่เนาะเพราะว่าอาจารย์เนี่ยหยิบเลขธูปให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
จ้ะ
นะครับไปยังไงก็ขอขอบคุณอาจารย์มากๆนะครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่
ครับสวัสดีครับครับโชค
ขอบคุณครับ
ะ
ดีโชคดีลูก ได้400ถูกต้องแล้วพวงใหญ่400พวงเล็กจะ 200
ค่ะ ท่านผู้ชมก็พี่นิวก็จะจุดธูปเนาะ
ครับก็นี่ธูปที่อาจารย์สงัดเป็นคน
นั่นวัน ถูกวันที่
อาจารย์ท่านเป็นคนหยิบให้นะครับวันนี้ก็จะมาจุดขอปู่ท่านนะ
ไปเราเบอร์ใหม่ เราให้ประมาณ
ค่ะ
ครับขอ 3ตัวตรงๆเลยนะครับ
ไปสี
ค่ะ
แล้วก็อย่าลืม
ยังไม่ติงไปกินซ้ำแต่กินโอ้ยให้ไปบ้าน
ติดตามแนวทางของ
ไม่ใช่
อาจารย์ด้วย
งวดก่อนน่ะ
นะครับผมพรุ่งนี้เดี๋ยวจะ
บวกแล้วงวดก่อนแล้ว
นำ
งวดก่อนน่ะขอเขาแล้วถูก
ย่านาคีนะครับมาลงที่สถานที่ตรงนี้เนาะ
ไม่ถูก หวย 2 ปีแล้ว
ค่ะ
นะครับ
ถูกละ
แล้วก็จะ
เขาไม่ถูกหวย2ปีเลยขอเขาก
พามาดูว่ารถ
็
ทะเบียนคันไหนเนาะเป็นคนบรรทุก
เลยถูกก็เลยซื้อมาให้เขา
ย่ามาลงที่สถานที่
หมดที่ได้เท่าไหร่
ได้น้อย
ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ นะครับผม
ค่ะ
ถ้าได้เยอะคงจะได้โครงเยอะกว่านี้
เอาอันนี้อย่าลืมนะจุดไว้แต่ต่องวดนี่เพราะว่าเดี๋ยวจะพลาดนะครับเพราะว่าจุดไว้แต่ต่องวดบาง
อืม ค่ะ
ไม่เชื่ออะไรคือน่ะ
คนเลขตั้งแต่ต่องวดอย่าลืม
บ้านเขา
นะครับ
ใช่ค่ะ
แต่ว่างวดนี้ก็ดีใจกับท่านผู้ชมทางช่องด้วยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าจะได้เลขไวกว่าปกติเนาะเพราะว่างวดก่อน
ค่ะ
91 เนี่ย 91 เนี่ยให้วันเลขก่อนวันเลขออก1 วัน
ข้าวเสร็จแล้ว กินข้าวเสร็จแล้ว
นะครับวันที่
ใช่
ก็มาเลย
30 นะครับ
ว่าจะมาตอนเย็นแล้วฝนตก ก็เลยมาก่อน
จุดเลยเนาะ
จุดเลยเนาะค่ะเนาะ
เอาพวงใหญ่ดอกใหญ่ด้วย
น้องนิวผมยังมาจุดทูปเนี่ยทำบอก
โอ้คิดถึง
นี่เขาบอกว่ามาถูก2 ปีแล้วทำไมมาขอปู่ได้เลย
เออไม่ถูก2 ปีแล้ว
อืมค่ะ
จริงๆไม่เคยถูกหวยเลย
ค่ะ สาธุให้หนูนำแหน่เด้อปู่
นี่แหละน้องนิวจะถามมาน้องสาวอีกคนหนึ่งนี่แหละ
อ๋อ
อ๋อ
น้องสายปูฤาษี
ค่ะ
ครับ
ถือนำเด้อปู่เด้อ
ตรงนี้แหละลูก
<chuckles>
ตรงนี้ก็โพสจริงๆถามหน่อยแล้วก็ตื้อเลย
ลุงก็รับเขาหน่อยว่า อะไรอะปลาอะไรปลาส้มเหรอ
ตัวแรกมาแล้วนะคะเลข9นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยว
โอ้โหดูที่เก็บมาปอกเองเลยเรียกของน้องโบ๊ท
มารอลุ้น อีก 2ตัวนะคะ
ทำหน้าทำตา
นี่นะคะ
เปรี้ยว
มันยังไม่งอม คือบางทีมันยังไม่แก่มากหรอบดมันแก่มากหรือยังเม็ดมันไอ้นี่ไหม
ถ้าคนชอบเปรี้ยวก็จะอมเปรี้ยว
มันแต่ว่าปกติคน
ค่ะท่านผู้ชมเลขธูปเนาะ939นะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ก็คือเลขธูปนี่สวยมากเลยนะคะท่านผู้ชมเนาะ ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของอาจารย์สงัดนะคะวันนี้จุดธูป939นะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมกดออกกดติดตามทางช่องไว้นะคะพรุ่งนี้จะเป็นการนำองค์ย่ามาลงที่อาสมของอาจารย์นะคะว่า แล้วก็รอดูทะเบียนรถเนาะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชม วันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ